สวัสดีค่ะ ขนมจีนมาที่ไหนคะ มาที่ร่มไผ่ไทรย้อยใช่ไหมคะ
ที่น้ำไข่ไฟย้อย
บรรยากาศข้างหลังโอเคไหมคะ เย็นสบายไหมคะ <laughs> โอเคค่ะ เราจะเดินทางกันไปเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกฎของทางร่มไผ่ไทรย้อยนะคะ ห้ามพกพาอาวุธอันตรายเข้ามาในสถานที่ ห้ามทะเลาะวิวาท ห้ามเปิดเพลงเสียงดังรบกวนแก่ผู้อื่นนะคะ ก็จะมีกฎต่างๆ ด้านบนก็จะเป็นต้นไผ่ โอ้ มีห่วงยางให้เช่าด้วยนะคะ ตรงนู้นค่ะ แล้วด้านบนก็จะเป็น
แม่ห่วงนั่งเน็ตตรงนู้น
ค่ะ มีเหมือนกันค่ะลูก ด้านบนก็จะเป็นร้านขายอาหาร แต่วันนี้เรามาวันปกตินะคะ วันปกติร้านอาหารก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ น่าจะมีเยอะตอนช่วงช่วงวันเสาร์อาทิตย์หรือวันนักขัตฤกษ์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านล่างกันนะคะ มาลูกมา วันนี้อากาศร้อน ด้านล่างก็จะมีแค่ให้เช่าหรือเปล่า ให้เช่านะคะ แล้วก็จะมีเอ่อ มีร่ม กว้างยาวไปสุดสายเลยนะคะ
ไหนว่างนั่งเลยเลยครับ
อ๋อ สวัสดีค่ะ น้ำจีนสนุกไหมคะ
สนุก
ไม่ใช่เขาให้เช่า ไม่ต้องอันนี้หรอก เดี๋ยวเราเช่าของเขาไปเลย แก้วน้ำอะไรของก้อนตรงนั้นเอาไว้ให้เขาสนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
น้ำจีนเล่นน้ำกับคุณย่าเหรอคะ สนุกจังเลยน้ำลึกไหมคะ เดี๋ยวรอชูชีพแป๊บหนึ่งนะลูก
โอ้ยไม่ต้องหรอก
น้ำลึกไหมขนมจีนน้ำลึกไหมคะ
ไม่ต้องเข้าหรอกขนมจีนเข้าไหมเข้า
เช่าแม่มันอันอันตรายอยู่แล้ว
เข้าไอ้อะไรนะลูกห่วงลูกยาง
ใช่ค่ะ
เอาลูกยางเหรอ
น้ำมีสุดไปตรงนู้นเลยนะคะ
เอาลูกยางไหม
เออ มัน มัน มันลูกยังเด็กอยู่มันจะลื่น
เอาลูกยาง เอาลูกยาง
เอาอ่ะพี่เขาเลยไหมเนี่ย
อันนี้เขาเช่าแล้วหรือเปล่า
น้ำไหลน้ำไหล
มีน้องเล่นน้ำด้วยเห็นไหม
อ่าเดี๋ยวมันลอยนะไปตามน้ำทำไงอ่ะ
ชอบไหมลูก นี่ไง คุณย่าบอกคุณย่าอยากเที่ยวกับหลาน
พี่ช่างต่อเลยได้ไหมเนี่ย โอเค
ไม่จม
ไม่จับขาดค่ะ
ว่าจะเปลี่ยนกางเกงไม่ทันแล้ว
ไอ้จับนู่นอ่ะ
ไปไปไป
ไปไปไปหาพ่อเลย เดี๋ยวย่าเอาไม่ไหว
น่ะเห็นไหม
น้ำมันไหลอ่ะ
ต้องเอาชูชีพลูกน้ำมันค่อนข้างที่จะแรงนิดนึงช่วงนี้หน้าฝน
ยายเล่นน้ำดีกว่า
แต่ว่าไม่แรงแบบเหมือนน้ำตกนะคะมันก็จะน้ำไหลทั่วๆไป ร่มไผ่ไทรย้อย น้ำจีนต้องจ่ายตังค์เลยไหมคะ พอได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วห่วงลูกอยู่รอแล้ว
คุณพ่อกับคุณลูกนะคะก็ น่าจะสนุก <laughs> บ๊ายบาย <laughs> น้ำแบบไหลแบบเย็นสบายตามากเลยนะคะวันนี้มาแบบอากาศก็ เขาเรียกอะไรนะอากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครึ้มๆดีบรรยากาศเหมาะแก่การเล่นน้ำแบบชิลๆนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูด้านบนนะคะ ไปดูด้านบนว่าเขามี ร้านอาหารอะไรบ้างแล้วก็มีอะไร บ้างนะคะ
ตอนทางหาหาเขานะ โอ้ลูกลูกไปเรียนไม่มาหรอก
ขนมจีนกับคุณพ่อคุณย่าเล่นน้ำกันกำลังสนุกนะคะคุณแม่ก็จะพาเดินไปดูร้านอาหารสำหรับวันธรรมดานะคะจันทร์ถึงศุกร์ หอบ <laughs> อู้ รองเท้าหลุดละ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห่วงยางนะคะเมื่อกี้พี่เขาฝากร้านมานะคะ ห่วงยางไซส์กลางไซส์ใหญ่หกสิบบาท ของเด็กสี่สิบบาทนะคะ มีเสื้อชูชีพด้วยราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูร้านอาหารกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านเครื่องดื่มนะคะ มีร้านผลไม้ด้วย อันนี้น่าจะเป็นร้านที่ปิดเพราะว่า เขาน่าจะเปิดเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะ <laughs> เดี๋ยวขอดูก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ขายอะไรคะ ส้มตำเหรอคะ ขออนุญาตถ่ายหน่อยค่ะพี่ <laughs> มีส้มตำนะคะ ก็จะมีส้มตำปูปลาร้า ส้มตำซั่วตำป่านะคะ แล้วก็อันนี้ชื่อร้านอะไรคะ อ๋อ ร้าน อะไรนะคะ ล็อกสิบเจ็ด อ๋อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาส้มตำด้วยนะคะ คุณแม่ก็ได้สั่งของไปเรียบร้อยนะคะ ก็จะพามาเดินดูร้านอาหาร ต่อมีร้านไอติม มีร้านน้ำ เยอะเลยนะคะ แต่ว่าช่วงนี้วันเสาร์ เอ้ย วันปกติน่าจะ ของขายไม่ค่อยเยอะ โอเคค่ะ <laughs> โอเค สวัสดีค่ะ อันนี้ชื่อร้านจิระพานะคะ ไก่หมุนหมักน้ำผึ้งนะคะ ไก่หมุนตัวเท่าไหร่คะ
สองร้อยสิบบาทครับครึ่งตัวร้อยยี่สิบบาทครับ
สองร้อย ครึ่งตัวร้อยยี่สิบบาทสองเอ่อหนึ่งตัวสองร้อยสิบบาท
สิบบาท
น่ากินนะคะ ใครที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ สามารถสั่งได้เลยค่ะ มีบริการส่งถึงที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มียำหอยด้วยเหรอคะ
ครับมียำหอยครับ
งั้นเอายำหอยให้หนู
ได้ครับ
ด้วยค่ะ
ยำหอยหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ยำหอยหนึ่งครับแม่ค้า
โอเคค่ะ
ค้ายำหอยนางรมหนึ่ง
<laughs> เดี๋ยวเราสั่งอาหารกันก่อนนะคะ ถึงเวลาพักเบรกใช่ไหมคะ พักเบรกกินอะไรดีคะ
กินไอติม
อ๋อ กินไอติมเหรอคะ สดชื่นไหมคะ โอเคเลยค่ะ อืม ไอติมชื่นใจเลยใช่ไหมคะ ช่วงพักเบรกนะคะ จกข้าวเหนียว <laughs> มีไก่ย่าง ส้มตำ ส้มตำข้าวโพด ตำป่า แล้วก็ หอยนางรมร้านไก่ย่างจิรภานะคะ <laughs> อร่อยรสเด็ดมากเลยค่ะ ต้องลองมาชิมดูนะคะ